เจอกันใหม่ครับ เห็นแล้วนะครับ โทบี้ก็อยู่ข้างล่าง นี่ครับ เรือลำนั้นก็วิ่งเร็วเร็วเลยครับทุกคน นี่ครับ ก็ได้ชมบรรยากาศไปนะครับทุกคนนี่ฮะ เรือนี้เขาจะลำเล็กนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ผมเฉินนะครับผม ทุกคนมาดูกวางนะครับ กวางกวาง ทุกคนเห็นไหมครับ กวางนะครับ ผมทุกคน กวางนะครับ วิ่งเข้าป่าไปแล้ว แล้วก็มาชมความสวยงามธรรมชาตินะครับ สวยงามมากๆเลยครับ สวยงามไหมครับทุกคน ผมว่าผมชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับผม รู้สึกว่าบรรยากาศดีมากๆครับ เมื่อกี้กวางเข้ามาทานหญ้าตรงนี้นะครับ หญ้าเขาจะเขียวตรงนี้นะครับผม นี่ครับ เรือลำนั้นก็วิ่งเร็วเร็วเลยครับทุกคน นี่ครับ ก็ได้ชมบรรยากาศไปนะครับ ทุกคนนี่ฮะ เรือนี้เขาจะลำเล็กนะครับนะครับผม มาเป็นครอบครัวเลยทีเดียวครับผม นี่นะครับ ความเป็นธรรมชาตินะครับ ทุกคน กวางธรรมชาติเลยนะครับ ทุกคน เรือเขาลำเล็กแล้วก็เขาจะวิ่งเร็วได้นะครับผมทุกคน เรือหน้าไม่เกิน 8 ฟุตครับผม วิ่งไปแล้วครับผม วิ่งไปแล้วครับผม โฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม นะครับ ถ้ามีนะ <laughs> ขอบคุณมากนะครับทุกคน ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ วันนี้เอาแค่นี้นะครับผม ชมธรรมชาติของเขานะครับ เขาก็ทำธุระของเขาเรียบร้อยนะครับผม โทบี้นะครับทุกคน นั่นคือโทบี้นะครับผมที่อยู่ข้างล่างนะครับ โทบี้นะครับผมทุกคน โทบี้ก็เดิน สวัสดีครับทุกคนครับ ผมเฉินนะครับผม ทุกคนมาดูกวางนะครับ กวางกวาง ทุกคนเห็นไหมครับ กวางนะครับผมทุกคน กวางนะครับ วิ่งเข้าป่าไปแล้ว ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาชมให้กำลังใจนะครับผม เมื่อกี้ก็นะครับ บรรยากาศตอนเย็นนะครับทุกคน ตอนนี้ 6 โมงเย็นแล้วนะครับผม บ๊ายบาย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาชมให้กำลังใจนะครับผม เมื่อกี้ก็ แล้วก็มาชมความสวยงามธรรมชาตินะครับ สวยงามมากๆเลยครับ นะครับทุกคน นั่นคือโทบี้นะครับผมที่อยู่ข้างล่างนะครับ โทบี้นะครับผมทุกคน โทบี้ก็เดินนะครับทุกคน นั่นคือโทบี้นะครับผมที่อยู่ข้างล่างนะครับ โทบี้นะครับผมทุกคน โทบี้ก็เดินนะครับผม ชมธรรมชาติของเขานะครับเขาก็ ทำธุระของเขาเรียบร้อยนะครับผมโทบี้ โฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม นะครับถ้ามีนะ <laughs> ขอบคุณมากนะครับทุกคนขอลาทุกคนไปก่อนนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก็มีความสวยงามมากๆครับตอนนี้ก็ นะครับทุกคน นั่นคือโทบี้นะครับผมที่อยู่ข้างล่างนะครับ โทบี้นะครับผมทุกคน โทบี้ก็เดิน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาชมให้กำลังใจนะครับผม เมื่อกี้ก็ แล้วก็มาชมความสวยงามธรรมชาตินะครับ สวยงามมากๆนะครับคน เรือเขาลำเล็กแล้วก็เขาจะวิ่งเร็วได้นะครับผมทุกคน เรือหน้าไม่เกิน8 ฟุตครับผม สวัสดีครับทุกคนครับผมเฉินนะครับผมทุกคนมาดูกวางนะครับกวาง ทุกคนเห็นไหมครับกวางนะครับผมทุกคน กวางนะครับวิ่งเข้าป่าไปแล้วทุกคนเห็นไหมครับผม สวยงามจริงๆเลยครับผม วิ่งไปแล้วครับผม ทุกคนเห็นไหมครับผม สวยงามจริงๆเลยครับผม สวยงามไหมครับทุกคนผมว่าผมชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับผม รู้สึกว่าบรรยากาศดีมากๆครับเมื่อกี้กวางเข้ามาทานหญ้าตรงนี้นะครับหญ้าเขาจะเขียวตรงนี้นะครับเขามีความสวยงามมากๆครับตอนนี้ก็ ไปเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับทุกคนครับผมเฉินนะครับผมทุกคนมาดูกวางนะครับกวาง ทุกคนเห็นไหมครับกวางนะครับผมทุกคน กวางนะครับวิ่งเข้าป่าไปแล้วไม่มีเรือเลยนะครับมีน้อยครับทุกคน มีเรือน้อยน้อยครับผมทุกคน ก็สดชื่นบรรยากาศเย็นสงบเลยครับทุกคน วิ่งไปแล้วครับผม นี่ครับทุกคน ก็จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศที่แกรนเลคนะครับทุกคน นี่ครับผม ก็ มันมีความเป็นธรรมชาติอย่างมากๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับที่ผมอยู่นี่นะฮะ สวยงามไหมครับทุกคนผมว่าผมชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับผม รู้สึกว่าบรรยากาศดีมากๆครับเมื่อกี้กวางเข้ามาทานหญ้าตรงนี้นะครับหญ้าเขาจะเขียวตรงนี้นะครับ วิ่งไปแล้วครับผม ไปเจอกันใหม่ครับ วิ่งไปแล้วครับผม สวยงามไหมครับทุกคน ผมว่าผมชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับผม รู้สึกว่าบรรยากาศดีมากๆครับเมื่อกี้กวางเข้ามาทานหญ้าตรงนี้นะครับหญ้าเขาจะเขียวตรงนี้นะครับคน เรือเขาลำเล็กแล้วก็เขาจะวิ่งเร็วได้นะครับผมทุกคน เรือหน้าไม่เกิน8 ฟุตครับผม ทุกคนเห็นไหมครับผม สวยงามจริงๆเลยครับผม สวัสดีครับทุกคนครับผมเฉินนะครับผมทุกคนมาดูกวางนะครับกวาง ทุกคนเห็นไหมครับกวางนะครับผมทุกคน กวางนะครับ วิ่งเข้าป่าไปแล้วนี่ครับทุกคน ก็จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศที่แกรนเลคนะครับ ทุกคน นี่ครับผม เห็นแล้วนะครับโทบี้ก็อยู่ข้างล่างเดินนะครับผม ชมธรรมชาติของเขานะครับเขาก็ ทำธุระของเขาเรียบร้อยนะครับผมโทบี้ โฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม นะครับ ถ้ามีนะ <laughs> ขอบคุณมากนะครับทุกคนขอลาทุกคนไปก่อนนะครับวันนี้เอาแค่นี้ นี่ครับเรือลำนั้นก็วิ่งเร็วเร็วเลยครับทุกคน นี่ครับก็ได้ชมบรรยากาศไปนะครับทุกคนนี่ฮะ เรือนี้เขาจะลำเล็กนะครับเดินนะครับผม ชมธรรมชาติของเขานะครับเขาก็ ทำธุระของเขาเรียบร้อยนะครับผมโทบี้ โอน แล้วก็มาชมความสวยงามธรรมชาตินะครับ สวยงามมากๆนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับผมเฉินนะครับผมทุกคนมาดูกวางนะครับกวาง ทุกคนเห็นไหมครับกวางนะครับผมทุกคน กวางนะครับวิ่งเข้าป่าไปแล้วครับผม มาเป็นครอบครัวเลยทีเดียวครับผม นี่นะครับความเป็นธรรมชาตินะครับทุกคน กวางธรรมชาติเลยนะครับทุกคน นะครับผม มาเป็นครอบครัวเลยทีเดียวครับผม นี่นะครับความเป็นธรรมชาตินะครับทุกคน กวางธรรมชาติเลยนะครับทุกคน นะครับบรรยากาศตอนเย็นนะครับทุกคน ตอนนี้6 โมงเย็นแล้วนะครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ สวยงามไหมครับทุกคนผมว่าผมชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับผม รู้สึกว่าบรรยากาศดีมากๆครับเมื่อกี้กวางเข้ามาทานหญ้าตรงนี้นะครับหญ้าเขาจะเขียวตรงนี้นะครับ ก็ มันมีความเป็นธรรมชาติอย่างมากๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับที่ผมอยู่นี่นะฮะ นะครับบรรยากาศตอนเย็นนะครับทุกคน ตอนนี้6 โมงเย็นแล้วนะครับผมบ๊ายบายนะครับผม มาเป็นครอบครัวเลยทีเดียวครับผม นี่นะครับความเป็นธรรมชาตินะครับทุกคน กวางธรรมชาติเลยนะครับทุกคน โฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม นะครับ ถ้ามีนะ <laughs> ขอบคุณมากนะครับทุกคน ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ วันนี้เอาแค่นี้นะนี่ครับทุกคน ก็จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศที่แกรนด์เลคนะครับ ทุกคน นี่ครับผม วิ่งไปแล้วครับผม นะครับบรรยากาศตอนเย็นนะครับ ทุกคน ตอนนี้6 โมงเย็นแล้วนะครับผมบ๊ายบายไม่มีเรือเลยนะครับ มีน้อยครับทุกคน มีเรือน้อยน้อยครับผมทุกคน ก็สดชื่นบรรยากาศเย็นสงบเลยครับทุกคน ไปเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาชมให้กำลังใจนะครับผม เมื่อกี้ก็นะครับบรรยากาศตอนเย็นนะครับ ทุกคน ตอนนี้6 โมงเย็นแล้วนะครับผมบ๊ายบาย แล้วก็มา